แฟนๆฟินอีก นนกุลเสิร์ฟความหวานกับแอฟอีกยก เดินหน้าเสิร์ฟความหวานแบบเต็มๆหลังจากออกมายอมรับว่าคบหาดูใจกันสำหรับหนุ่มนนกุลชานนท์และนางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอรล่าสุดหนุ่มนนกุลทำเอาไอจีแตกอีกครั้งหลังออกมาโพสต์ภาพคู่กับแอฟทักษอรพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าวันนี้จะพาพี่ @แอฟ_ทักษอรเขาไปเที่ยวไหนดีนะ Where should I take her today? หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์และกดไลค์กันเพียบ